ปาล์มฟ้าน่ะปาล์ม
ครับบ่ายวันนี้ที่สำนักสงฆ์ บ้านระเภาตำบลท่าสว่างเมืองสุรินทร์นะครับ
กระเพรา กาแฟพัน
ได้มาชม บรรยากาศของสำนักสงฆ์ นะครับทางที่เห็นนี่คือทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกก็ ตอนนี้ปลูกปอเทืองนะครับปลูกปอเทือง เหลือง งามนะครับ พอหมด พอหน้าฝนมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งข้าว ข้าวอินทรีย์ สวย นะครับปลอดสารพิษ นะครับ นี่คือบรรยากาศ สดๆนะครับที่ สำนักสงฆ์ บ้านละเภา อยู่ไม่ไกลจากเมืองสุรินทร์นะครับ ไปมาสะดวกหนทาง นะครับตรงนี้เป็น พันเตคอฟฟี่ เป็นร้านกาแฟ รสชาติเยี่ยม
ถ่ายเลย
นะครับ ราคา แล้วแต่ บุญแล้วแต่ตามศรัทธาเลยครับหยอดตามศรัทธา ท่านจะหยอดเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ ทางวัดไม่ว่าอะไร นะครับน้องโพลี่วันนี้น้องโพลี่มา ที่ พันเตคาเฟ่เป็นไงครับมีความสุขมากเลยนะครับมีคุณย่าคุณยาย พามานะครับกินกาแฟกันตรงนี้ถ่ายรูปกันตรงนี้อุ้ยเล่นอะไรแล้วครับ เล่นอะไรครับ เอาเอาขึ้นตรงนี้ นี่นี่ขึ้นยีราฟยีราฟลูกขึ้นยีราฟเด้อ ขึ้นยีราฟเด้อ ขึ้นยีราฟขึ้นไหม อ่า บรรยากาศ ตอนบ่ายแก่ๆนะครับ สำนักสงฆ์ บ้านละเภามาตอนนี้ก็จะเห็นป้าย ป้ายที่ใช้ ศัพท์ท้องถิ่น เขมรท้องถิ่นบ้านเรา นะครับหาดูยากครับ อ่านว่าลือกีอันยายทา แปลว่า ได้ยินเขาเล่าว่า อ่า เล่าว่าอย่างไรท่านต้องมาติดตามดูเองเขาเล่าอย่างไรกับที่ตรงนี้ น่าติดตามนะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่สำนักสงฆ์บ้านละเภา นะครับพันเตคอฟฟี่ เป็น ร้านกาแฟ ที่ มีรสชาติหอมอร่อย นะครับไม่แพ้ คอฟฟี่ที่อื่น ที่อื่นใดเลยนะครับราคาแล้วแต่ศรัทธา จะหยอดลงในตู้ นะครับ มีกาแฟทุกยี่ห้อเช่นเดียวกัน นะครับ ตรงนี้หลานภูริน้องภูริ นะครับ ได้ทำบุญกับร้านกาแฟไปแล้ว ครับ ว่าไงครับน้องภูริครับ เจออะไรครับ
น้ำ
เจออะไรครับ เจอน้ำอืมอันนี้เขาเรียกว่าแหนนะลูก แหนแดงนะลูกแหนแดง